แต่วันนี้ครับเริ่มต้นที่ทางด้านของการเมืองกันก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยทีมโฆษกรัฐบาลออกมาระบุนะครับว่าไม่มีความกังวลนะฮะกรณีที่จะมีม็อบเตรียมมาป่วนนายกรัฐมนตรีในระหว่างการลงพื้นที่ที่เชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับโดยเปิดเผยว่าท่านนายกก็ตั้งใจจะไปแก้ปัญหาให้กับประชาชนและก็ขอให้คิดถึงประเทศชาติครับ พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับว่าจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 5 เมษายนนี้ว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์ความวุ่นวายเพราะว่าท่านนายกตั้งใจจริงในการแก้ปัญหาและภารกิจของการลงพื้นที่ก็คือการมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรือว่าอยู่อาศัยในเขตป่าสงวนแห่งชาติที่บ้านแม่ทาอำเภอแม่ออนนะครับโดยจะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนจึงไม่มีความกังวลอะไรส่วนคนที่มีความรู้สึกทางการเมืองอยากจะให้คิดใหม่ครับเพราะว่าถ้าเรายังทะเลาะกันอยู่ประเทศไทยก็จะไม่ไปไหนคงไม่มีใครอยากให้บรรยากาศเก่าๆที่สังคมมีความขัดแย้งกลับมาเพราะฉะนั้นถ้าคิดถึงประเทศชาติบ้านเมืองนั้นต้องยอมรับและรับฟังเสียงคนอื่นเพื่อผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ครับ